วันนี้Sureeก็ทอดไข่เจียวหอมๆอีกแล้วนะครับเนาะ ทอดไข่เจียวหอมๆกินกับข้าวสวยครับเพื่อนๆ หรือจะคุยคำใหญ่ๆกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับเนาะ เนื่องจากว่าอากาศข้างนอก ฝนตกรินครับเพื่อนๆช่วงนี้ฝนตกรินอากาศหนาวนะครับเนาะการออกไปซื้อกับข้าวอยู่ต่างประเทศ ช็อปต่างประเทศมันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับเพื่อนๆถ้าฝนตกรินนะครับเด้อ ก็หอมๆเลยครับผมเพื่อนๆSureeก็ทอดไข่ครับผมวันนี้ทอดไข่ก็ง่ายๆครับผมใส่หัวหอมแล้วก็ใส่ น้ำปลาชูรสผงนัวลงไปครับเพื่อนๆชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นนะครับเนาะไม่มีสูตรตายตัวครับเพื่อนไม่มีสูตรตุยตัวครับเพื่อนประมาณนี้หอมฟุ้งเลยเพื่อนๆ หอมทะลุจอครับผม ไก่เกือบสุกครับผมก็อยู่บ้านอยู่ประเทศนอกก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆไม่มีแม่บ้านนะครับ ไม่มีแม่บ้าน นะครับเด้อถ้าSureeมีแม่บ้านSureeก็จะคงไม่ทอดไข่กินหรอกเนาะ ทอดไข่กินเองหรอกครับเนาะก็ต้องใช้แม่บ้านใช่ไหมครับเพื่อนว่าซ่าน ครับผมก็เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านง่ายๆหอมฟุ้งทะลุจอครับผม กินตอนไหนก็ไม่มีเบื่อครับเพื่อนๆนะครับเด้อ หอมมากเพื่อนๆเห็นไหมครับไอขึ้นครับผม ตักข้าวสวยกินกับแจ่วพริกผงหรือแจ่วปลาร้าบองก็เข้ากันครับผมเพื่อน หรือไม่ก็แจ่วกะปิด้วยครับเด้อ แซ่บสุดแต่ละคนกินอยู่ไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆถ้ากินอยู่เหมือนกันก็ ไม่ใช่แล้วนะครับเนาะก็กินอยู่แต่ละคนกินอยู่แต่ละท่านกินอยู่ไม่เหมือนกันครับเนาะประมาณนี้ แซ่บๆเลยอาจจะเป็นดูว่าเป็นเมนูอาหารธรรมดาครับเพื่อนๆแต่ คุณภาพสุดยอดครับผม นะครับเด้อ การกินอยู่อาหารแบบง่ายๆนะครับเนาะ แซ่บๆครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กันนะครับกับเมนูอาหารวันนี้ ทอดไข่เจียวหอมๆครับ อร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาครับผม รอให้ไข่สุกสักหน่อยครับเพื่อนๆ อีกแป๊บเดียว หอมมากหอมฟุ้งเลยครับเพื่อนๆ เป็นเมนูอาหารที่เลิศสุดยอดครับผม เมนูอาหารอะไรก็แล้วแต่ครับเพื่อนๆถ้าเราใส่ใจทำนะครับเนาะถ้ามันอร่อย ก็โอเคครับเพื่อนๆแต่ถ้าไม่อร่อย วัตถุดิบดีแค่ไหนมันก็ไม่แซ่บนะครับเนาะพี่น้องอันนี้ถึงจะเป็นเมนูไข่ ทอดไข่ก็จริงแต่ว่าSureeใส่เครื่องลงไปเยอะแยะมากมายครับผมชอบแบบไหนSureeก็ใส่ลงไปครับเพื่อนๆเพิ่มอรรถรสในการรับ ชิมนะครับเนาะรับชิมรสชาติเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเนาะเพื่อนๆเห็นไหมครับ หอมมากอยากให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับเนาะ กลิ่นหอมทอดไข่ หอมฟุ้งทะลุจอไปหาเพื่อนๆหรือเปล่าครับ กับเมนูอาหารวันนี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เมนูอาหารทอดไข่เจียวแซ่บๆเด้อพี่น้องSureeนะครับ ทานข้าวกับSureeครับผมหอมฟุ้งทะลุจอเมนูอาหารทอดไข่เจียวจ้า